สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งก็สิพามาเบิ่งหน่วยบักม่วงหิมพานต์ มีคนคอมเมนต์ถามมาว่ากินได้บ่ ตอนเด็กน้อยยายผึ้งก็เคยกินอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าใหญ่มายังบ่เคยกินอยู่ ถามเจ้าของสวนน้องหันเพิ่นว่ากินได้อยู่ค่ะ
ปลูกฮอดบักแตงขายอู้
บางคนก็เอาไปตำส้ม ตำคือจังตำบักฮุงตำคือจังตำบักฮุงนี่แม่นบ่ค่ะ
ตำจะแม่นใส่ส้มหมูแดง มันก็สิออกเปรี้ยวๆหวานๆ
ใส่ส้มมดแดงสิออกเปรี้ยวๆหวานๆ
แซ่บมันสิมีน้ำสดน้ำมัน
แซ่บสดน้ำค่ะพ่อนะเอาหน่วยสุกนี่บ่ไปตำ
หน่วยสุกนี่ล่ะนี่ ฝานฝานเป็นเหรียญเป็นเหรียญ
ตอนนี้โลจักบาทก็ค่ะในมัน
27อยู่ได้ล่ะเข้าหมู่บ้านนี่
27 บาทค่ะช่วงนี้ ราคาถูกเนาะค่ะปีนี้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเด้อค่ะ เด็ดลงมาเลยหนึ่งหน่วย สองหน่วยค่ะ สองหน่วยเด้อค่ะเนี่ยสองหน่วย นี่ในมันค่ะเพิ่นจะเอาในมันไปขาย เจ้าของสวนค่ะแม่หยังก็ค่ะเนี่ย
<laughs> แม่กอบ
แม่กอบบอกวิธีเอาไปตำนะคะ
เอา ฝานเป็นเหรียญเป็นเหรียญแล้วก็ ตำคือตำบักฮุ่งเฮานี่ล่ะใส่ส้มหมูแดงเปรี้ยวๆ
บ่ใส่บักนาวติสัน
ก็ บ่ใส่หมูแดงมันสิออกเปรี้ยวๆหวานๆ
ปลาลงปลาร้าน้ำตาลชูรสด้วยกันทุกอย่าง
ใส่คือกันเบิดใส่คือกันเบิด
แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บน้ำมันสิออกหลายๆคือเราตำบักแตงนี่ล่ะน้ำมันหลาย
หน่วยจังซี่นี่ก็กินได้แม่นบ่
ได้
แม่กอบกินโชว์เลย
<laughs> ยังเนาะ
เนื้อเพิ่นก็จะเป็นจังซี่เด้อค่ะคันกินก็คือกัดแล้วก็ดูดน้ำมันเลย
ดูน้ำมันเลยสิออกคันดอกเขาบ่ค่อยกินอันนี้ดอก
มันก็จะออกคันๆนิดนึงเด้อค่ะ
ออกคันแหน่นิดนึงแม่น
แล้วก็ฝาดๆคอเนาะยามกลืนลงไป
แม่น เฮาใส่ส้มหมูแดงแล้วมันก็สิบ่มีรสชาติม่วนนั่น
ถ้าเอาไปตำสิแซ่บกว่าค่ะเพราะว่าใส่ส้มมดแดง
ตำแล้วมันก็สิแซ่บมันก็สิบ่มีคันนะ
หอมๆเนาะกินบักม่วงหิมพานต์เนาะ
แม่น
หอมขนาดค่ะ ถ้าแม่มันหวานๆอย่างเดียวนี่คือสิแซ่บอยู่ค่ะแต่นี่มันออกฝาดๆคอ
มันออกฝาดๆคันๆแหน่จักหน่อยจังว่าเขาบ่ได้กินอันนี้ล่ะจังว่าเขาตำส้ม
ฝาดๆแล้วก็คันๆคอนำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะพามาเบิ่งว่าบักม่วงหิมพานต์หน่วยมันนั่นกินได้บ่มีแต่คนถามค่ะกินได้อยู่เด้อค่ะ
ได้กินได้
กินได้เพิ่นมายืนยันแล้วจากเจ้าของสวน ขอบคุณค่ะ